สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิวพร ประชูโชติ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขน วันนี้จะมานำเสนองานวิจัยในหัวข้อ การพัฒนาไบโอเซนเซอร์ด้วยเทคนิคแอปตาไซม์สำหรับตรวจหาเชื้อ เอนเทอโรฮีโมเรจิก เอสเชอริเชีย โคไลค่ะ เอนเทอโรฮีโมเรจิก อีโคไล เป็นแบคทีเรียท่อนสั้น แกรมลบ สามารถผลิตสารพิษที่ชื่อชิก้า และก่อให้เกิดการติดเชื้อที่รุนแรงในสุกร ซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญของไทย โดยโรคติดเชื้อที่ก่อให้เกิดความรุนแรงในสุกรเป็นอย่างมาก คือ Edema Disease หรือโรคบวมน้ำ ซึ่งพบได้บ่อยในลูกสุกรหลังหย่านม เมื่อสุกรได้รับเชื้ออีโคไล เชื้ออีโคไลนี้จะปล่อยสารพิษชิก้าไปทำลายหลอดเลือด ทำให้ของเหลวในหลอดเลือดถูกปล่อยออกมา แล้วไปสะสมที่อวัยวะต่างๆ ส่งผลให้สุกรมีอาการบวมที่เปลือกตา หน้าผาก จมูก ปาก และหน้าอก นอกจากนี้ยังส่งผลต่อระบบประสาท ทำให้มีอาการทางประสาท เช่น ไม่อยากอาหาร เดินเซ เป็นอัมพาต หรือชักแบบขาตะกุย ลูกสุกรบางตัวที่มีอาการรุนแรง จะทำให้เกิดการตายแบบเฉียบพลัน ในปัจจุบัน การวินิจฉัยลูกสุกรที่ติดเชื้อ จะทำโดยการสังเกตอาการเบื้องต้น การตรวจหาเชื้อด้วยเทคนิค Polymerase Chain Reaction หรือ PCR การตรวจจับเชื้อด้วยเทคนิค Enzyme Linked Immunosorbent Assay หรือ ELISA แต่ในเทคนิคการวินิจฉัยเหล่านี้ ต้องใช้เวลานาน มีขั้นตอนยุ่งยากซับซ้อน ต้องใช้เครื่องมือเฉพาะ และมีค่าใช้จ่ายสูง ดังนั้น การพัฒนาชุดตรวจเชื้อ อีโคไล ที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมาก ในงานวิจัยนี้เลือกใช้เทคนิคแอปตาไซม์ในการพัฒนาชุดตรวจเชื้ออีโคไลในสุกร เนื่องจากเป็นเทคนิคที่ง่ายต่อการออกแบบหรือดัดแปลง มีความชอบและความจำเพาะเจาะจงสูงต่อโมเลกุลเป้าหมาย มีความเสถียรสูง ง่ายต่อการนำไปใช้ และง่ายต่อการมองเห็น แอปตาไซม์เรียกอีกอย่างว่า DNA ไซม์หรือ RNA ไซม์จัดเป็นหนึ่งในไบโอเซนเซอร์ที่วิเคราะห์โดยการสังเกตสี แอปตาไซม์ประกอบด้วยโพรบแอลฟา โพรบเบต้า เส้นแอปตาเมอร์ และฮีมิน หลักการของเทคนิคแอปตาไซม์โดยทั่วไป คือเป็นการดัดแปลง DNA หรือ RNA สายสั้นให้สามารถทำหน้าที่คล้ายเอนไซม์เพอร์ออกซิเดสในการเร่งปฏิกิริยาออกซิเดชันของซับสเตรต ABTS และทำให้เกิดสีที่สามารถสังเกตเห็นได้ ซึ่งในงานวิจัยนี้ได้นำหลักการของเทคนิคแอปตาไซม์มาพัฒนาเป็นชุดตรวจเชื้ออีโคไล นั่นคือ ถ้าในสารละลายไม่มีเชื้ออีโคไล เส้นโพรบทั้งสองเส้นจะสามารถเกิด complementary กับแอปตาเมอร์ทำให้เกิดโครงสร้าง G-quadruplex และรวมตัวกับฮีมิน จึงทำหน้าที่คล้ายเอนไซม์เพอร์ออกซิเดสเร่งปฏิกิริยาออกซิเดชันของซับสเตรต ABTS เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสีเขียวขึ้น แต่ถ้าหากสารละลายมีเชื้ออีโคไล แอปตาเมอร์จะจับอย่างจำเพาะกับอีโคไลทำให้แอปตาเมอร์ไม่สามารถเกิด complementary กับโพรบแอลฟาและโพรบเบต้า ส่งผลให้ไม่สามารถเร่งปฏิกิริยาออกซิเดชันของซับสเตรต ABTS จึงไม่เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสีเขียว วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้ คือ เพื่อพัฒนาชุดตรวจหาเชื้อ Enterohemorrhagic E. coli ในสุกรโดยใช้เทคนิคแอปตาไซม์ในการพัฒนาชุดตรวจเชื้ออีโคไลในสุกร โดยใช้เทคนิคแอปตาไซม์แบ่งเป็น 6 ขั้นตอน 1 คือการออกแบบโพรบแอลฟาและโพรบเบต้า โพรบแอลฟาและโพรบเบต้าเป็นส่วนประกอบสำคัญที่เกิด complementary กับแอปตาเมอร์ แล้วทำหน้าที่คล้ายเอนไซม์เพอร์ออกซิเดส ในการออกแบบทั้งสองโพรบจำเป็นต้องศึกษาโครงสร้างทุติยภูมิของแอปตาเมอร์ เพื่อจะหาบริเวณที่สามารถเกิด complementary กับแอปตาเมอร์ได้ จากโครงสร้างทุติยภูมิของแอปตาเมอร์ พบว่ามี 3 บริเวณที่แอปตาเมอร์สามารถเกิดการจับกันเอง หรือที่เรียกว่า self complementary ในงานวิจัยนี้จึงเลือกบริเวณที่ 2 ในการออกแบบทั้งสองโพรบ เนื่องจากงานวิจัยของโซกและคณะกล่าวว่า โพรบแอลฟาและโพรบเบต้าที่เกิด complementary กับแอปตาเมอร์บริเวณตรงกลาง จะทำให้มีกิจกรรมของเอนไซม์มากกว่าในตำแหน่งปลาย ดังนั้นโพรบแอลฟาจึงมีลำดับนิวคลีโอไทด์เป็น TAC GG ซึ่งสามารถเกิด complementary กับแอปตาเมอร์ที่บริเวณกรอบสีแดง และโพรบเบต้ามีลำดับนิวคลีโอไทด์เป็น ACGGT ซึ่งสามารถเกิด complementary กับแอปตาเมอร์ที่บริเวณกรอบสีน้ำเงิน ในขั้นตอนที่ 2 เป็นการทดสอบความเป็นเอนไซม์ของแอปตาไซม์ในการเร่งปฏิกิริยาออกซิเดชัน หลังจากที่ได้ออกแบบโพรบแอลฟาและโพรบเบต้า จึงทำการทดสอบว่าทั้งสองโพรบที่ออกแบบ สามารถเกิด complementary กับแอปตาเมอร์ เกิดเป็นแอปตาไซม์ที่ทำหน้าที่เร่งปฏิกิริยาออกซิเดชันของสับสเตรตแล้วให้ผลิตภัณฑ์ที่มีสี ในงานวิจัยนี้ใช้ ABTS เป็นสับสเตรตของปฏิกิริยา ผลพบว่า สารละลายที่มีแอปตาไซม์จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เช่นเดียวกับสารละลายที่มีเอนไซม์ horseradish peroxidase ในขณะที่สารละลายที่ไม่มีแอปตาเมอร์พบว่าไม่มีการเปลี่ยนสีของสารละลาย ผลเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าโพรบแอลฟาและโพรบเบต้าที่ออกแบบสามารถจับกับแอปตาเมอร์และฮีมิน ส่งผลให้เกิดการเร่งปฏิกิริยาออกซิเดชันของสับสเตรต ABTS ได้ ในขั้นตอนที่ 3 เป็นการตรวจจับเชื้ออีโคไลโดยใช้เทคนิคแอปตาไซม์ในการทดลองนี้ทำโดยบ่มโพรบแอลฟา โพรบเบต้า แอปตาเมอร์ และเชื้ออีโคไลเป็นเวลา 10 นาที จากนั้นเติมฮีมิน แล้วบ่มเป็นเวลาอีก 10 นาที หลังจาก 10 นาทีใส่สับสเตรต ABTS แล้วสังเกตสีของสารละลาย ผลการทดลองพบว่า เมื่อมีเชื้ออีโคไลในสารละลาย สีของสารละลายจะไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อเปรียบเทียบกับ control ผลนี้แสดงให้เห็นว่า แอปตาเมอร์สามารถจับกับเชื้ออีโคไลส่งผลให้โพรบทั้งสองไม่สามารถจับกับแอปตาเมอร์ จึงไม่เกิดเป็นแอปตาไซม์ และไม่สามารถเร่งปฏิกิริยาออกซิเดชันของซับสเตรต ABTS ดังนั้นแอปตาไซม์ที่ออกแบบในงานวิจัยนี้ สามารถตรวจจับเชื้ออีโคไลได้ ในขั้นตอนที่ 4 เป็นการทดสอบความจำเพาะเจาะจงในการตรวจจับเชื้อ Enterohemorrhagic E. coli ของชุดตรวจแอปตาไซม์ที่ได้พัฒนาขึ้น ในการทดลองนี้ทำโดยบ่มโพรบแอลฟา โพรบเบต้า แอปตาเมอร์ กับเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ผลพบว่าสารละลายที่มีเชื้อ Enterohemorrhagic E. coli ไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียว ในขณะที่สารละลายที่มีเชื้อแบคทีเรียชนิดอื่น เปลี่ยนเป็นสีเขียว ผลเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าชุดแอปตาไซม์ที่พัฒนาขึ้น สามารถตรวจจับเชื้ออีโคไลอย่างจำเพาะเจาะจง ในขั้นตอนที่ 5 เป็นการทดสอบความไวของชุดแอปตาไซม์นี้ ซึ่งผลการทดลองพบว่า สารละลายไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อมีความเข้มข้นของเชื้ออีโคไลตั้งแต่ 1 คูณ 10 กำลัง 8 เซลล์ต่อมิลลิลิตร ดังนั้นชุดแอปตาไซม์ที่ออกแบบในงานวิจัยนี้ สามารถตรวจจับเชื้ออีโคไลได้ตั้งแต่ 10 กำลัง 8 เซลล์ต่อมิลลิลิตร สรุปผลการทดลอง แอปตาไซม์เกิดจากการรวมกันของโพรบแอลฟา โพรบเบต้า แอปตาเมอร์ และฮีมิน แอปตาไซม์ที่ออกแบบสามารถทำหน้าที่คล้ายเอนไซม์เพอร์ออกซิเดสในการเร่งปฏิกิริยาออกซิเดชันของซับสเตรต ABTS ได้ แอปตาไซม์ที่ออกแบบในงานวิจัยนี้ สามารถตรวจจับเชื้อ Enterohemorrhagic E. coli ได้อย่างจำเพาะเจาะจง แอปตาไซม์ที่ออกแบบในงานวิจัยนี้ สามารถตรวจจับเชื้ออีโคไลน้อยสุดที่ความเข้มข้น 10 กำลัง 8 เซลล์ต่อมิลลิลิตร สุดท้ายนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณโครงการพัฒนานักวิจัย และงานวิจัยเพื่ออุตสาหกรรม ที่ทำหน้าที่สนับสนุนงานวิจัยนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังการนำเสนอค่ะ
ขอบคุณนะคะ เชิญที่ประชุม ให้คำ ช่วยถามคำถามเลยค่ะ นี่คะ เช่นเคยนะคะดิฉันถามนำไปก่อนนะคะ ไม่ทราบว่า ชุดที่ตรวจวัดอีโคไลเนี่ยค่ะ ไม่ พูดไม่ได้แตะเรื่องเวลาของการตรวจวัดเนาะ
ค่ะ
คร่าวๆเนี่ยหนึ่งตอนหนึ่งตัวอย่างตรวจครั้งหนึ่งได้กี่ตัวอย่างคะแล้วใช้เวลาสักเท่าไหร่ต่อตัวอย่างคะ
ตรวจครั้งหนึ่งเราจะ ได้ประมาณ 5 ตัวอย่างค่ะ
แล้วตัวอย่างหนึ่งใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีค่ะ คือเราจะเตรียมชุดตรวจที่เป็นแอปตาซามก่อน
ค่ะก็ใช้ครั้งตรวจทีครั้งหนึ่งได้ตรวจได้5ตัวอย่างแล้วก็ใช้เวลาไม่เกิน10นาทีความหมายคืออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไว้ก่อน ค่ะ 10 นาทีในการบ่มกับเชื้อ
เอาที่รู้ผลเลยอะค่ะ
อ๋อ รู้ผลเลย
เป็นเขียวไม่เขียวเนี่ย
อ๋อ ประมาณ 20 นาทีค่ะ เพราะต้องรวมเวลาที่ใส่ substrate ABTS ด้วย
ค่ะ แล้วคำถามต่อไปนะคะ หนูพูดถึงในเชิงของ specificity ว่าค่อนข้าง specific กับ E. coli ทีนี้เท่าที่เรารู้กันอยู่ว่า E. coli มีสายพันธุ์มากมายเลย อันนี้เนี่ย specific ไปถึงตัว strain หรือว่า subspecies ไหมคะ หรือว่าเป็นกว้างๆเป็น E. coli เท่านั้น
อีโคไลนี้นะคะ คือได้รับการแยกเชื้อมาจากคณะ สัตวแพทย์ของวิทยาเขตกำแพงแสนของมหาวิทยาลัยเกษตรอะค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้ว
คำถามคือหนูอธิบายว่า คือหนูไป เปรียบเทียบกับเชื้อตัวอื่นใช่ไหมคะเชื้อชนิดอื่นหมายถึง
ค่ะ
genus อื่นถูกไหมคะแล้วหนูก็สรุปว่าชุดทดลองของหนูเนี่ยค่อนข้าง
ค่ะ
specific กับ E. coli ทีนี้ ประเด็นของอาจารย์คือ E. coli มันมีหลากหลายสายพันธุ์มากมายเลยใช่ไหมคะแม้มันจะเป็นแบคทีเรียแม้มันจะเป็นแบคทีเรียก็ตาม
ค่ะ
ใช่ไหมคะมี strain substrain เยอะไปหมดเลยทีนี้คำถามคือว่า คือ specificity เนี่ยแค่ระดับ species หรือว่าไปได้ถึง substrain หรือว่า subspecies ก็ได้
แค่ระดับสปีชีส์ค่ะ
ค่ะก็เป็น E. coli ทั่วๆไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะอันที่3นะคะระหว่างยังไม่มีคำถามอื่น หนูสรุปตอนท้ายว่า เครื่องมือชุดตรวจวัดอันนี้สามารถตรวจวัดได้เชื้อที่ไม่น้อยกว่า 10 กำลัง 8 เซลล์ต่อ ml ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานสากลไหมคะว่า อันนี้ใช้กับอาหารใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นอาหารเนี่ยควรต้องมีเชื้อไม่น้อยกว่าเท่าไหร่หรือว่าอันนี้คือขีดที่ว่าขั้นต่ำของมาตรฐานอาหารที่ปลอดภัยล่ะ ต้องมีเชื้อไม่น้อยกว่า
อืม
10 กำลัง 8 เซลล์ต่อ เซลล์อีโคไลต่อ ml ไหมคะถึงจะถือว่า ปลอดภัยแล้วก็เครื่องมือก็ตรวจวัดได้ด้วย
คือ
ตรวจ
ค่ะ คืองานเนี้ยค่ะมีวัตถุประสงค์ที่จะนำไปใช้จริงในฟาร์มสุกรนะคะซึ่งเขาอยากจะรู้ว่าหมูตัวเนี้ยเป็นโรคนี้ไหม
อ๋อ
เขาก็เลยจะตรวจจากอุจจาระอะค่ะซึ่ง
อ๋อค่ะ
ถ้าจะนำไปใช้ต่อไปในอนาคตเขาจะตรวจจากอุจจาระ
อืม
ค่ะ ซึ่ง
อ๋อ
ถึงถามสัตวแพทย์มาแล้วอะค่ะเขาพบว่าถ้าโดยปกติในอุจจาระค่ะก็จะมีอีโคไลที่เหมือน
ค่ะ
เป็นเชื้อธรรมดาปกติอยู่แล้วค่ะแต่มีจำนวนประมาณ10กำลัง4 10กำลัง5เซลล์ต่อมิลลิลิตรแต่ถ้าหมูตัวไหนที่เป็นโรคอะค่ะเชื้ออีโคไลก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นทวีคูณนะคะ
อืม ค่ะดีเลยอันนี้นี่ ที่ว่าเชื้อจะเพิ่มทวีคูณเชื้อเพิ่มถึงระดับไหน เรียกว่าหมูเป็นโรคละอย่างเช่นที่หนูให้ตัวเลขมา 10 กำลัง 8 เซลล์ต่อ ml นี่ระดับที่หมูเป็นโรคหรือว่ายังปลอดภัยอยู่
หมูเป็นโรคแล้วค่ะเกิน10กำลัง6เซลล์ก็เป็นโรคแล้วค่ะ
10กำลัง 6 นะคะโอเคค่ะดีมากเลย ขอบคุณมากเลย